เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่แฉสดๆครับพุธที่
ค่ะ
6 มีนาคม
อืม
ครับ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องที่วันนี้คนยังรอติดตามกันอยู่ได้มีโอกาสดูจากรายการคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ย
ค่ะ
สรุปแล้วกระเทยไทยกระเทยฟิลิปปินส์นะฮะวันนี้สรุปว่ากระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นยังไงต่อไป
ฮะ
อืม
ทางด้านคดีความวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าคดีนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะ
ค่ะ
ส่วนแรกคือกรณีที่ผู้เสียหายกระเทยไทยเนี่ย6คนที่ถูกกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์20คนรุมทำร้ายช่วงเช้ามืดใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ของวันที่4มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีก็ได้นำตัวนายมิรันดานะครับแล้วก็นายเคสโต2กระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยที่รุมทำร้าย6กระเทยไทย
ค่ะ
คือกระเทยไทยเนี่ยโดนทำร้ายก่อน
ใช่ ค่ะ
ไปส่งฟ้องต่อศาลแขวงปทุมวันนะในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเนี่ยเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายโดยผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ต้องหาก็ยกมือไหว้ แล้วก็บอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกสภาพนี่เยินเหมือนกันนะ
ฮะ
อืม
ฟิลิปปินส์เยินมากนะฮะ
ค่ะ
คุณดูสินางก็ดักเหมือนกัน
อืม
ฉันอยากจะขอโทษชาวไทยฉันรักชาวไทยและฉันรักชาวฟิลิปปินส์ฉันขอโทษทุกคนฉันรักชาวไทยและชาวฟิลิปปินส์เห็นไหมล่ะ
อา
นะฮะฉันขอโทษทุกคนที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ฉันแค่เข้าใจผิดแต่ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพวกเราฉันหวังว่าทุกอย่างจะโอเคก่อนจะขึ้นรถตู้ตำรวจแล้วก็เดินทางออกไปต่อที่สน.ลุมพินีไปฟังเสียงนางสักนิดนึงฮะ
อ่ะ ไปค่ะ
What to say right is
I just want to say sorry to
Okay. Okay.
all of Thai people, especially to all of my fellow Filipinos.
Okay.
ครับนะคะ I just want to say sorry. It's just a misunderstanding because of the language barrier. But this is the best lesson for us. I hope everything will be okay.
เห็นไหมคือเรื่องของเรื่องเธอรู้เรื่องไหม
อืม ค่ะ
ยังไงคะ
ปรากฏว่า
ยังไง
มีกระเทยไทยซวยอ่ะ
เออ
เธอรู้ไหมที่เป็นคลิปนึงที่กระเทยไทยโดนตีโดนตบด้วยอ่ะ
ที่ อ่า
คือเรื่องของเรื่อง
ยังไงเธออันนี้ไม่รู้
ทำไม
กระเทยไทยอยู่ดีๆก็อยากจะพูดภาษาอังกฤษ
เหรอ
เอา
เหรอ
ดังหลุดเหรอเธอ
เหรอ
กระเทยไทย
อยากพูดภาษาอังกฤษ
อยากจะพูดภาษา
เลยโดนด้วยเลยเหรอ
รวบไปเนาะ
ไม่ใช่รวบอยู่ดี wait for me listen to me ปรากฏกระเทยไทยที่
นึกว่าฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
เรียกว่าฟิลิปปินส์กระเทยไทยก็มาลุมตี
ตบไปด้วย
เธอจังหวะนั้นไม่ควรพูดภาษาอังกฤษเลยอ่ะ
เนี่ย พูดภาษาไทย
ตีไอ้กูไม่เกี่ยว
กูไทยกูไทยคนไทยอย่างนี้
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
นางเป็นอะไรมากไหมแม่
แต่โดนหนักหนังพวก
โห
เนี่ยพวกที่กระทืบนะพวกที่ไปตีนางอ่ะต้อง
โดนหนักปะ โดนหนักปะ
เออ
ออกมา
บอกแล้วจะไปพูดภาษาอังกฤษทำไม
ไม่ได้เลยเธอจังหวะนั้นน่ะ
แต่จะพูดภาษา
ทีนี้คุณผู้ชมคืออย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ให้การรับสารภาพนะคะในการเขาบอกว่าในการก่อเหตุจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องส่งฟ้องศาลต่อเสร็จแล้วคดีนี้มันไม่ได้เข้าสู่พรบไกล่เกลี่ยนะคะเนื่องจากว่าฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเป็นกระเทยไทยเนี่ยไม่ได้เดินทางมาแล้วก็แจ้งความประสงค์เข้าสู่กระบวนการนะคะทีนี้ตำรวจเนี่ยก็เลยต้องส่ง2ผู้ต้องหาคนนี้ไปที่ศาลแขวงปทุมวันนะคะตามเวลาแต่ว่าเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นต่างชาติเป็นชาวฟิลิปปินส์ตำรวจก็เลยต้องประสานไปยังตม.นะคะเอาไว้รอพิจารณาแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ในห้องกักกันของตม.แล้วก็ผลักดันให้กลับ
จังหวะนั้นไม่ได้ ครับ ครับ
กลับประเทศ
ประเทศใช่เนื่องจากว่ามีการกระทำผิดในคดีอาญาแล้วก็เดี๋ยวจะแบ็คลิสต์นะคะสำหรับผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ไม่ให้เข้าประเทศไทย
แต่พอฝั่งตำรวจออกมาแบบนี้ปุ๊บทางชาวโซเชียลเขาตั้งคำถามนะ
ครับ
ว่ามีกระเทยฟิลิปปินส์อยู่แค่4คนอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจถูกต้องไหม
ใช่
ตำรวจเขาระบุว่าเฮ้ยฝ่ายฟิลิปปินส์ที่ทำร้ายอ่ะวันที่ทำร้ายมันมีเป็น10นะ
เออ ครับผม
20 คน
20คนแต่วันนี้เหลือแค่2คนแต่
20
ค่ะ
ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะไม่มี2คนได้ไงในเมื่อตอนแรกอ่ะ ฟิลิปปินส์รุมทำร้ายคนไทยอ่ะจะรุม6อ่ะ2 ต่อ 6อ่ะ
ใช่
มันผิดตรรกะเนาะ
ครับ
ใช่ทีนี้เนี่ยอย่างส่วนอีกคดีหนึ่งนะคะ ก็เป็นผู้เสียหายเนี่ยก็เป็นกระเทยไทยที่เข้าไปแจ้งความว่ากระเทยฟิลิปปินส์นะคะมีการชิงทรัพย์ชิงของกันอะไรอย่างเงี้ยมีล้วงกระเป๋าแล้วก็มีสร้อยทองที่หายไปเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเรียกผู้เสียหายเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมาสอบปากคำกันก่อนนะแล้วก็ให้การเรื่องของพฤติการความผิดอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนว่าเป็นการกระทำที่แบบว่ากระชากกระเป๋าหรือเปล่าหรือว่ากระเป๋าเนี่ยมันหล่นหายทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีการสอบปากคำนั่นก็คือตำรวจมา
ครับ
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวคือวันนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ตำรวจพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าเข้าข่ายความผิดหรือเปล่า
ครับ แน่นอนนะครับส่วนกระเทยฟิลิปปินส์นะครับที่เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยขนาดนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุหรือถ้าหากเป็นผู้ก่อเหตุจริงเนี่ยพบว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะครับจะมีขั้นตอนตามกฎหมายนะครับเอามาลงโทษอย่างแน่นอนครับผม
ฮะปรากฏที่มีคลิปไวรัลคลิปหนึ่งจำได้ไหม
ค่ะ
ที่ขยิบตา
ใช่ทุกคนทุก
ขยิบตา
นางออก
คนนี่ฉันทำได้
ทุกคน
โหนกระแสไงเธอ
ทุกคนทุกคน
เนี่ย
ตำรวจเขาขอความร่วมมือคือเดี๋ยวตำรวจเขาจะเอารถมาจอดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาฟิลิปปินส์ลงมาตรงนี้
เออ ตานางเป็นไงตา
ขอความร่วมมือ
เอ อตา
ขอความร่วมมือโอเค โอเคอย่างนี้
ปรากฏกระเทยก็เฮ่ไงเธอคือกระเทยเขารู้ซิกกันเธอเป็นเรื่องที่เป็นไวรัล
เฮไงเธอ เออ
คือแม่วุ้นเส้นมือตบคนส่งสัญญาณเคลียร์ระหว่างตำรวจกับกลุ่มกระเทย
ครับ
นะฮะในเขตชลบุรีเนี่ยซอยสุขุมวิท11 นะที่จริงแล้วเนี่ย
ฮะ
นางกลุ่มที่อยู่นั้นเป็นกลุ่มกระเทยมาจากชลบุรีไงเธอ
ครับผม
นะฮะ
อ่า
ปรากฏว่าคลิปของนางเป็นไวรัลวันนี้เธอได้เปิดเผยในวันนั้นว่าที่ทำมือโอเคและขยิบตาเพราะพยายามจะสื่อว่าตำรวจขอความร่วมมือขอพื้นที่
ครับ
เพราะตอนนั้นน่ะ คนล้นเข้าไปในพื้นที่มาก
อืม
มากเลยจริงๆ
ฮะ
แล้วก็พยายามส่งสัญญาณบอกว่าให้ความร่วมมือไปเถอะ
ครับ
นะคนเอาไปตีความกันเอาเอง <laughs> นางว่าอย่างนั้นแต่เจตนาของนางคือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมไง
ฮะ
ตำรวจก็อยากได้พื้นที่ตรงนั้นส่วนที่ตนเดินทางไปวันนั้นน่ะเจตนาคืออะไรรู้ไหมตั้งใจไปดูเหตุการณ์
อ่า
ตั้งใจไปดูเหตุการณ์
ครับ
เห็นเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างอยากเห็นกับตา
อ่
ครับ
ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างซึ่งในตอนนั้นน่ะขอความช่วยเหลือจากตนให้สื่อสารกับกลุ่มสาวประเภท2ให้หน่อยมันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าปากพูดขอความร่วมมือแต่
า
เออ
ขยิบตาบอกว่าให้ความร่วมมือประมาณนั้นหรือเปล่าไปฟังไปอ่ะ
เออ ดูหน่อย
ดูคลิปนางสักนิดหนึ่ง
เขาขอความร่วมมือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตำรวจเขาเอารถมาไว้ตรงนี้มาจอดตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเอาฟิลิปปินส์ขึ้นรถ เขาขอความร่วมมือ โอเค
โอเคกระเทยก็เฮเขาบอกก่อน
ครับผม
เออ
หน้านั้นเนี่ยตนเนี่ยหารือกับตำรวจแล้วว่าตอนนี้มีจำนวนคนยังไม่เยอะมากถ้าพี่จะจัดการย้ายคนฟิลิปปินส์ก็ต้องรีบย้ายออกไปตอนนี้แหละ
อืม
เพราะตอนนี้คนกำลังน้อยถ้าปล่อยไว้นานจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ถูกต้องไหมมองว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นการแย่งศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นการพยายามออกมาต่อสู้หรือเรียกว่ายึดถือตัวเพื่อสร้างอำนาจของตัวเองอ่ะ
อืม ค่ะ
วันนี้นางออกมาให้สัมภาษณ์แล้วไม่ใช่เหรอลูกเรา
ใช่ครับ
ใช่
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์นางสักนิดนึงสิ
อย่างนี้
มือยังไงคะ
มือขอความร่วมมือด้วยนะคะขอความร่วมมือค่ะ
อันนี้ก็คือรู้กันในชาวเราเลยหรือว่ายังไงบ้างคะ
มันคือเรา พยายามจะสื่อว่า คือทางตำรวจอะค่ะเขาขอพื้นที่หน่อยนึงเนาะแต่กระเทยเขาก็แบบว่าเข้ามาในพื้นที่มันล้นเข้ามาในพื้นที่มากเลยเราก็บอกว่าทางตำรวจเขาขอความร่วมมืออย่างเงี้ยค่ะเราพยายามจะส่งบอกสาวประเภทสองว่าให้ความร่วมมือเขา ตอบคุณตำรวจเข้าไปเถอะอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกง่ายๆคือเอาง่ายๆคือเหมือนกลุ่มนั้นน่ะ
อ่า
พยายามตั้งตัวเป็นกลุ่มใหญ่เป็นมาเฟียในบริเวณนั้นๆ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดปล่อยปละละเลยเนี่ยก็จะกลายเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็บานปลายขึ้นเข้าใจไหมคะ
อ่า
นี่ไงเธอ
อืม
เข้าใจ
นี่ไง
คนที่สั่งห้าแถวอ่ะ
นี่ไง
คนไหน
เนี่ยเธอ
คนไหนที่โดนตี
โนมีโนมีเหรอ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
อ๋อคนไหนไง
คนที่
น้องนี่
ที่สักห้าแถวอะเหรอ
เอามืออย่างนี้เหรอเธอ มืออย่างนี้เนาะ
อ๋อนางพูดภาษาอังกฤษ
นางพูดภาษาอังกฤษนางเลยโดนสงสาร
เหรอ
นางพูดภาษาอังกฤษคนที่ไทย
นางอ่ะเธอ ฉันอยากเห็นหน้านางอ่ะสงสารนางอ่ะ
โนมีโนมีอย่างเงี้ยเหรอ
เหรอ
เนี่ยคนข้างหลังใช่ไหมพี่ออฟ
คนนี้คนอ๋อคนนี้เหรอ
คนเนี้ยเหรอ
พูดคำว่าอะไร
ก็เลยกับฟิลิปปินส์
เอาไปฟิลิปปินส์โดนเลย
<laughs>
สงสารนางอ่ะเธอ
ตลก
นางไปพูดภาษาอังกฤษ
ขำเนี่ย
แล้วเขาคิดเป็นคนฟิลิปปินส์
ก็เลยโดนตะลุมไปด้วยตะลุมบอล
เสร็จแล้วนาง ก็เลยบอกใครไปตี ใครตีนางวันนั้นต้องออกมาขอโทษ นาง
เจ็บเลยเหรอหน้าเจ็บไปหมดเลยเหรอ ผมหลุดเล็บหลุดโอ้
โอ้โห
โห
ก็คนคิดว่าเป็นฟิลิปปินส์
ดันไปพูดภาษาอังกฤษไง
นางไปพูดภาษาอังกฤษไง
ตอนแรกเราพูดอะไร listen listen อย่างเงี้ยเหรอ
Listen to me อะไร เงี้ย
listen to me อย่างเงี้ยเหรอ
ปรากฏว่า กระเทย
Not me not me พอนางโดนปุ๊บ not me not me
แต่นางพูด no me no me
ก็คือคิดดูว่าตอนเนี้ย
สงสารนาง
อ๋อคือคนนี้เหรอคนที่พูดภาษาอังกฤษคือคนที่สักยันต์
สักคน
สัก
เนี่ยเหรอ
สักข้างหลังอะเธอสงสารนาง
อ๋อสักห้าแถว
อ๋อ
อะ
แล้วนางโดนหนักนางบอกต้องออกมาขอโทษนางนะคนตีนะ
เออ
นางโดนหยิกผมออกผมหลุดเลยเหรอเธอ
เออ
ผม
หรอ
จริงอ่ะส่วนจะเป็นการกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหม
ใช่ ใช่บางคนเขาก็กลัวว่าเนี่ยมันเป็นการแบบว่าผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์หรือเปล่าอะไรแบบนี้ทางพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์นะคะเป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาล5นะคะก็บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็ได้มีการพูดคุยกับทางสถานทูตของทางฟิลิปปินส์ที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยก็ทำความเข้าใจกันดีแล้วแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยก็ได้ยืนยันนะคะบอกว่าไม่พบการค้าประเวณีของกระเทยฟิลิปปินส์ในจุดที่เกิดเหตุหรือว่าซอยข้างเคียงค่ะมีการส่งจุดสายตรวจอะไรอย่างเงี้ยไปคอยตรวจตานะคะทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบเพื่อเป็นการกวดขันแล้วก็เป็นการจับกุมเนี่ยโดยตลอดอยู่แล้วส่วนเรื่องในหน้านั้นน่ะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากว่าในประเทศอาเซียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้วีซ่าแต่ตำรวจเนี่ยก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มาค้าประเวณีหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ยืนยันตำรวจเขาก็ยืนยันแบบว่าเรื่องตำรวจรับสวยนั้นน่ะไม่เป็นความจริง
อืม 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 เนาะ อ่าแต่มีคนออกมาเปิดเผยนี่ใช่ไหมแม่
นะครับ ปรากฏวันนี้ถ้าสมมติเราติดตาม
ใช่ อืม
ครับผม
PPTV เนี่ยเขาเจาะเรื่องนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
โดยเขาไปสัมภาษณ์ A
อืม
เนี่ยเป็นนามสมมุติแล้วกันเนาะ
ครับผม
ใช่
เขาได้ออกมาเปิดใจเรื่องนี้ A บอกว่าเรื่องนี้ทำกันเป็นขบวนการ
ฮะ
อืม
มีคนนำเข้ามาฮะแล้วก็จะจัดหาที่พักที่อยู่ที่กินได้เลยล่ะ
ครับ อืม
ขบวนการพาเข้ามาเนี่ยเรียกว่าแม่แท็ก
แม่แท็กแม่แท็ก
แม่แท็ก
แม่แท็ก
นะฮะแม่แท็กเนี่ย
ครับ
ลักษณะของแม่แท็กเนี่ยจะมีลักษณะเอาง่ายๆคือแม่เล้าเนี่ยแหละ
เออ
อ๋อ
แล้วแม่แท็กเนี่ยจะหมายถึงคนที่พาไปทำงานแล้วตกลงว่าจะจ่ายให้เขาเท่าไหร่
ครับ
เมื่อจ่ายครบจึงจะเป็นอิสระนะฮะขณะที่แม่เล้าเนี่ยจะหมายถึงคนที่คอยจัดส่งแล้วก็ดูแลการขายการบริการ
ครับ
อืม
คุณเอเขาบอกว่าแม่แท็กเนี่ยคอยดูแลอยู่แล้วก็มีข้อตกลงว่ากระเทยชาวฟิลิปปินส์1คนเนี่ยจะได้สิทธิ์เข้ามาในประเทศ20วัน
ใช่
แล้วก็จะต้องเสีย tax เนี่ยนะฮะ100คนคือต้องรับลูกค้าเนี่ยให้ได้100คน
โห
อืม
คือตกแล้ววันหนึ่ง5 คนเหรอฮะ
วันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
อืมใช่
20 วันคือจะต้องได้แม่แท็กเขาทำความข้อตกลงกันว่าต้องรับให้ได้100 คนอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็นำรายได้ส่งให้แม่แท็กทั้งหมด
อืม
ซึ่งถ้ากลุ่มนี้ต้องการรายได้จากการขายบริการก็ต้องรับลูกค้าให้ได้มากกว่า
100 คนใน
100 คน
ครับ
20 วัน
ภายใน 20 วันคุณจะต้องได้ลูกค้ามากกว่า100 คนนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
คือแม่แท็กเนี่ยเก็บไปแล้ว100
แต่อยู่ฟรีเพราะว่าแม่แท็กคือให้ที่อยู่ฟรี
ฮะ
ถูก
ให้อยู่ที่อยู่ฟรี
ครับ
เออ
เมื่อแถบนั้นมีเฉพาะเวียดนามเหรอ
ฮะ
ไม่มีหลายประเทศ
มีฟิลิปปินส์
อ๋อมีหลายประเทศใช่ไหมแม่
เขาบอก
อันนี้
เออฟิลิปปินส์
ไม่ คืออันเนี้ยเขาบอกว่าอย่างฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเวลามาเขาก็ไม่ได้มาแบบหลายๆคนนะสมมุติว่าล็อตหนึ่งอ่ะมาสมมติ3-4คน
ครับ เออ
สมมติวันเนี้ยวันที่5มา3-4คนอยู่20วันวันรุ่งขึ้นมีมาอีก3คนแล้วก็อยู่อีก20วันไม่ได้มาแบบทีละ 20นะ
ทีเดียวเขา
อืม
เออ
ค่อยๆมากันคืออย่างที่บอกใน
ใช่
AEC ของเราเนี่ย
อืม
เรามีวีซ่าที่เดินทางหากันได้อยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
นอกจากนี้นอกจากฟิลิปปินส์ยังมีเวียดนามมีรัสเซียด้วยนะฮะ เธอจึงไม่เชื่อว่าตำรวจไทยจะไม่รู้เรื่องการค้าบริการของต่างชาติหรอกเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ตรวจภายในซอยทุกวัน
อืม
ครับผม
จะไม่รู้ได้ยังไง
ก็มันมีศัพท์กระเทยไงล่าสุดนะเขามีสรุป
เออ อืม
คำศัพท์ของซอยสุขุมวิท21
อืม
ก็คือเวลาตำรวจมาถามว่ามาทำอะไรมาคะแบบไม่มากินมาเที่ยวมาดื่มมาเที่ยว
<laughs> อ๋อเป็นคำไวรัลเลยนี่ใช่ไหมคำเนี้ย
ใช่มาดื่มมาเที่ยวอย่างนี้กระเทย
มาดื่มมาดิ้ง <laughs> มาดื่มมาดิ้ง
มาดื่มมาดิ้งอย่างนี้ไปศัพท์ใหม่
เออมาดื่มมาดิ้งใช่ศัพท์ใหม่
ต่อไปนี้เวลาคำศัพท์นี้มาดื่มมาดิ้งแปลว่าขาย
อ๋อ
มาดื่มมาดิ้ง
เธอโดนปรับ1,000เนาะ
หา
ใครพูดเหรอ
ไม่มีคนเล่าให้ฟัง
ว่า
ถ้าสมมติเขาจับได้อะโดนปรับ
ก็โดนปรับ 1,000 มันก็เป็นคู่กับมันแค่ทุกวันนี้เขาบอกคนที่ทำงานตรงนั้นน่ะตรงนั้นมันเป็นเหมือนแหล่ง
ใช่โดนปรับ 1,000 ครับ
เอาเข้าจริงนะ
ขุมทรัพย์มันอยู่กลางเมือง
ได้เวลาหรือยังที่จะทำ sex worker ให้มันถูกกฎหมายแล้วเอาภาษีอะที่แบบจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลไปเลยนึกออกป่ะแล้วก็มีสวัสดิการอะไรให้มันจริงจังไปเลย
ถูก ทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นด้วยกับ sex worker หมดเลย
ใช่
ถูกต้องไหมล่ะ
มันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งอะเนาะพูดถึงอะมันได้เวลาหรือยังเนี่ย
แค่นั้นเองนะฮะ
จัดเป็นโซนนิ่งไปอะไรแบบนี้
ท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องคือความคืบหน้าของหลวงปู่พูน
ครับ
จำได้ไหมฮะหลวงปู่พูนทิตปุญโญเนี่ยอายุ75
ฮะ
ปีซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ป่าเกษมสุขวัดป่าเกษมสุขที่เพชรบูรณ์นะฮะ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆ พระก็เป็นพระอยู่องค์เดียวในวัด
ครับพี่
สภาพคือโดนลากออกไปแล้วก็จุดไฟเผา
อืม โอ้โห
อืม
เบื้องต้นเนี่ย ทางความคืบหน้าด้านคดีหลังจากที่ตำรวจนะครับได้ทำการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยทั้ง4รายเนี่ยไปสอบปากคำผลการตรวจสอบพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านคดีคาดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าการมรณภาพของหลวงปู่ ไม่ได้ถูกปาดคอนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ถูกยิง
ครับ
หรือถูกทำร้ายหลังจากเรียกว่าคนใกล้ชิดหลวงปู่เนี่ยมาสอบหมดแล้วก็ยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหาแต่อย่างใด
ครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นใดๆทิ้งไปเลยนะฮะเพราะอะไรต้องรอผลการชันสูตรอีกประมาณ7วันส่วนเรื่องหนี้สินที่ถูกกล่าวอ้างว่าเรื่องเงิน3ล้านบาทที่มีคนมายืมเงินหลวงปู่พูนไปอะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าสาเหตุเนี่ยเนื่องจากยังไม่มีพยาน
ครับ
ค่ะ
ไม่มีหลักฐาน
ครับ
อืม
ในการยืมเงินแถมเรื่องที่อ้างมาเนี่ยมันมีตั้งแต่ปี 2560 แล้ว
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็หลายปีแล้ว
อืม
ส่วนผลการชันสูตรศพเบื้องต้นนะฮะพบคราบเขม่าในหลอดลมแล้วก็ในปอดแสดงว่าการเสียชีวิตของหลวงปู่เนี่ยเสียชีวิตในกองไฟฮะ
ครับ
อืม
แต่ก่อนจะเสียชีวิตเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นต้องนำหลักฐานอื่นมาประกอบยืนยันการมรณภาพของหลวงปู่ว่าไม่ได้ถูกปาดคอ
ค่ะ
ฮะ
นะฮะหรือไม่ได้ถูกยิงหรือทำร้ายตำรวจยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะเพราะต้องรอผลการชันสูตรอีกประมาณ7วัน
ครับ
ผลการชันสูตรหลักฐานยืนยันออกมาว่าไม่พบน้ำมันเชื้อเพลิงในกองไฟแสดงว่างานนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องประมาณว่าหลวงปู่ภูเนี่ยอาจจะเข้าไปดับไฟป่า
อืม
อืมอืม
อาจจะเข้าไปดับไฟป่าที่คนเนี่ยลักลอบจุด
ค่ะ
แล้วไฟเนี่ยอาจจะเกิดลุกลามเข้าไปในเขตวัด
ครับ
หลวงปู่ภูเนี่ยก็อาจจะเกิดการเป็นลมจนถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้น
แน่นอนนะครับจากการสอบถามนะครับแม่ชีที่ชื่อแดงนะครับอายุ 67 ปีเนี่ยเขาเล่าว่าตนเองเนี่ยรู้จักกับหลวงพ่อดีท่านเนี่ยไม่มีศัตรูที่ไหนมาก่อนนะครับวันเกิดเหตุเนี่ยหลานชายหลวงปู่เนี่ยเล่าให้ตนฟังด้วยนะครับว่าหลวงปู่เนี่ยมีไปยืนที่หน้าวัดเพื่อไปเรียกชาวบ้านนะครับขอความช่วยเหลือให้มาดับไฟที่เกิดเหตุภายในวัดนะครับซึ่งตนเองเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าเรื่องเนี่ยมันจะเลวร้ายขนาดนี้นะครับคืนก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับท่านให้คนมาช่วยตามคนมาดับไฟที่เกิดเหตุภายในวัดนะครับเรื่องนี้เนี่ยตนเองทราบเรื่องนะครับจากคำบอกเล่าของหลานปู่นะครับผม
อืม อืม
อืมค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องรอเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพบชิ้นส่วนคล้ายๆกับร่างกายของมนุษย์ที่ถูกเผาเพิ่มอีก
ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอผล
ฮะ
แล้วก็ชิ้นส่วนที่มันคล้ายเนื้อของกระดูกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยของท่อนล่างนะคะแล้วก็รวมถึงพบชิ้นส่วนคล้ายลวดขดในยางรถยนต์อยู่ใกล้กับบริเวณจุดที่พบศพของหลวงปู่พูน
อืมอืมอืม
ฮะ
อันเนี้ยก็เลยต้องส่งกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหา DNA ก่อนส่วนทางวัดเนี่ยก็ได้สร้างสถานที่สำหรับทำฌาปนกิจขึ้นมาใหม่แล้วนะคะซึ่งพิธีเนี่ยจะจัดขึ้นที่สำนักสงฆ์สวนป่าแห่งนี้แหละค่ะแล้วก็วันที่7มีนาคมนะคะเดี๋ยวจะมีการจัดงาน
แน่นอนครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนมากเนาะพี่ด้าเนาะคุณแม่
อืม ใช่
ฮะ
อากาศนี่หนักเลย
วันนี้คือเอาง่ายๆ
ครับแม่
ร้อน
มานั่งดูเนี่ยบางจุด feel like คืออากาศลักษณะเหมือน50องศา
หรอวันนี้หรอ
บางจุด
เออ
ครับ
คือเอาง่ายๆปีนี้
ร้อนจริง
เราเจอ 44-45 องศาอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้เราเพิ่งเข้าสู่เดือนมีนาคมนะฮะ
ฮะ
โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยเนาะเดือนเมษา
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้มันออกไปนอกปุ๊บเนี่ยมันแสบเลย
ไม่ที่แม่เล่าปีที่ผ่านมาแม่บอกจะมีเอลนิโยนี่
มันเผา
นี่ไงคือเอลนิโย
จริงไหม เอาเอลนิโยฮะ
แต่ขณะเดียวกันเดี๋ยวสิ่งที่เราจะตามกันมาคือจะแห้งแล้ง
โอ้โห
น้ำที่เราจะใช้กันทั้งหมดเนี่ย จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะ
ครับผม
ณวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขารายงานดัชนีความร้อนสูงสุดความร้อนที่เรารู้สึกได้เนี่ย
ครับ
3จังหวัดที่อยู่ในระดับอันตรายคือกรุงเทพมหานคร
อืม
ชลบุรีและภูเก็ต
ค่ะ
3อันดับนี้คือถ้าสมมติความร้อนเกิน50อะ ความร้อนคือเกิน50อะมันคืออะไรฮะมันคือความรู้สึกที่แบบว่าอันตรายแล้ว
ครับ
อืม
ภาคเหนือเองจังหวัดตากเนี่ยความร้อนที่คนรู้สึกได้เนี่ย 39.6 องศาเซลเซียสนะ
โอ้โฮ
โอ้
มันเท่ากับระดับเตือนภัย
ค่ะ
ภาคอีสาน ความร้อนที่คนรู้สึกได้ขอโทษมันไม่ควรจะเกินสัก37 38 40อะไรเงี้ย
อืมๆ
ครับ
ความร้อนที่คนรู้สึกได้ 39.4 องศาเซลเซียส
อือหือ
อันนี้คือระดับเตือนภัย
ครับ
กรุงเทพมหานครความร้อนที่คนเรารู้สึกได้คุณรู้ไหมเท่าไหร่ฮะ
เท่าไหร่ครับ
48.1 องศาเซลเซียสฮะ
อุ้ยโอ้โห
อะโอ้โฮ ร้อนมาก
เฮ้ยเท่า
มันคือระดับอันตรายที่จะเป็น heat stroke กันได้ที่จะเป็นโรคโน้นโรคนี้ได้เมื่อกี้ที่เราดูเนี่ยแต่ละภาคอีสานแล้วว่าร้อนๆก็คือ
เออ
39.4 ที่อีสานที่
อืมๆ
ครับ
บุรีรัมย์ถูกต้องไหมฮะ
ฮะ
ที่จังหวัดตากก็ยัง39 กว่ากรุงเทพ 48.1 องศาเซลเซียส
ค่ะ
ครับ
ชลบุรีเหรอฮะชลบุรีความร้อนร้อนกว่ากรุงเทพไปอีก
เท่าไร
ฮะ
โอ้โฮ
ทะลุ 51 องศาเซลเซียสนะ
โอ้โห
Feel like นะอันนี้ feel like
feel like คือความรู้สึกเหมือน
ครับครับ
อืม
ระดับอันตรายกรุงเทพชลบุรีนี่คืออันตรายภูเก็ต
ฮะ
ความร้อนที่คนเรารู้สึกได้คือ 48.3 องศาเซลเซียส
โอ้โฮ
มันคืออะไรฮะระดับอันตราย
ฮะ
มีหลายสื่อออกมาบอกว่ามีโอกาส
ค่ะ
90% นะฮะที่จะทำให้อุณหภูมิในโลกปี 2567 สูงขึ้นจนทำลายทุกสถิติที่มีเกิดขึ้นมาในโลกนี้
อื้อหือ
โอ้โฮ
ให้ลองสังเกตก่อน
ครับ
นะกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยจะมีการประกาศว่าเรารออะไรกันคะฝน
อืม
เราเมื่อไหร่ฝนจะตกเพราะฝุ่นแม่งก็เยอะร้อนก็ร้อนเรา
อืม
ใช่
รอฝน
ครับ
เขามีการแจ้งเตือนด้วยซ้ำไปว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยพัดถล่มเกือบทุกภาคแต่ความเป็นจริงปรากฏคือมีเพียงแค่อากาศร้อนระอุ
ค่ะ
ฮะ
แทบจะไม่มีพื้นที่ไหนฝนตกหนักเลยฮะ
ครับ
จนตามมาที่คำถามของคน ว่าเฮ้ย ฝนมันจะตกกี่โมงวะ
อืม
อืม
ใครไม่รอฝนบ้างวันนี้
อืม
เมื่อก่อนฝนตกเราด่าเนาะ
รอ
อืม
รถติดทุกวันนี้ประเทศไทยคนเราคือแล้ว
น้ำท่วม
ฝนตกเถอะ
ขอฝนเถอะ
ใช่ครับ
ใช่
เราขอฝนกันเถอะ
อืม
เหตุการณ์นี้ทำให้รู้แล้วว่ามันคือปรากฏการณ์เอลนีโญที่พูดมาตลอดก็คือปีนี้ฝนน้อย
อืม
อ๋อ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเขาโพสต์ข้อความ Facebook อย่างนี้ครับโมเดลล่าสุดทำนายว่าปีนี้เอลนีโญเนี่ยอาจทำให้เมืองไทยร้อนเป็นประวัติศาสตร์ของเอลนีโญเลยฮะ
โอ้โฮ
โอ้โห
อาจจะจบลงนู่นน่ะ มิถุนา
ค่ะ
โหยาว
เราต้องอดทนเมษาพฤษภามิถุนา
เออ
ลากยาว
ค่ะ
แต่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยโลกจะร้อนเดือดแบบทุกหนทุกแห่งเลยฮะ
อา ครับ
หลายประเทศนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเตรียมดูสถิติความ
อืม
อืม
ร้อน
ฮะ
มันจะทะลุจากเดิมสถิติตั้งแต่ปีทุกสถิติ
อืม
อืม
นะครับ ปี 2567 อาจจะเป็นปีที่ร้อนยิ่งกว่าร้อน ดูจากอะไรฮะดูจากแผนที่ ฝั่งรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตเนี่ยนะฮะผู้อำนวยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศกับภัยพิบัติมหาลัยรังสิตเขาให้ข้อมูลกับทางไทย PBS ว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยให้ข้อมูลว่าคาดการณ์ประเทศไทย5จังหวัดมีโอกาสร้อนจัดได้แก่แม่ฮ่องสอน
ครับ
อุตรดิตถ์สุโขทัยตากและก็อุดรธานี
ฮะ
นอกจากนี้ยังจะมีอีกหลายภาคนะฮะที่อุณหภูมิจะทะลุ
อืม
40 กว่าองศาเซลเซียสอย่างแน่นอน
โอ้โห
ปีนี้บางจังหวัดจะทะลุ44
ค่ะ
40 บางจะไม่ใช่ feel like แล้วนะเอาจริงๆเลยนะ
เออ
ครับ
คือแต่ละจังหวัดบางจังหวัดจะทะลุ 44.5 องศาเซลเซียส
ร้อนมากนะเหมือนทะเลทรายเลยอะ
มันจะเป็นการกลับมาทำลายสถิติเดิมฮะ
ครับ
ประเทศไทยของเราเคยร้อนสุดอยู่ที่ 44.5 องศาเซลเซียสคือวันที่ 27 เมษายน 2503
โหนานแล้วนะ
โอ้โห20 ปีที่แล้ว21
2503
โอ้ยอ๋อนี่ไม่ใช่โอ้ยโอ้กี่ปีแล้ววะ
03
50 กว่าปี
6 50 กว่าปี
50 กว่าปีเธอ
60 กว่าปี
ครับ
เออจริงด้วย60กว่าปีเพราะนี่6
60 กว่าปี ที่อุตรดิตถ์เมื่อวันที่
67 68
11 มีนาคม
อืม
ครับผม
นะครับแล้วก็เคยอีกครั้งหนึ่งคือปี
ค่ะ ค่ะ
59 ปี
อา
59 เคยร้อนสุดๆอย่างเงี้ยที่สุโขทัย
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้มนุษย์เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเผชิญสภาพอากาศรุนแรงสุดขั้วนะคะโดยที่ไม่สามารถกลับไปสู่สภาวะสมดุลได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะอันนี้แหละที่น่ากลัว ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นกรณีน้ำแข็งทั่วโลกละลายน้ำแข็งขั้วโลกละลายเนี่ย
ครับ
ระดับน้ำทะเลก็จะต้องสูงขึ้น
ฮะ
การสิ้นสลายของปะการังในมหาสมุทรรวมถึงสูญเสียระบบนิเวศบนโลกเนี่ยมนุษย์ก็อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีขีดจำกัดนะที่มันจะปรับตัวได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นที่เหลือเดี๋ยวอาจจะต้องเกิดอันตรายเกิดขึ้น
ครับ
การจับตาสถานการณ์ในปีนี้นะคะเขาก็บอกว่าก็เพราะว่าตอนนี้มันเข้าแค่ต้นเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
สภาพอากาศเนี่ยก็ร้อนมากกว่าปกติแล้วอันนี้แหละที่น่ากลัว
อันนี้มีนาคมต้น
อืม
อันนี้เขาจริงๆมันเริ่มร้อนตั้งแต่กุมภาแล้วไงเธอทุกทีกุมภายังหน้าหนาวอยู่นะ
ใช่
แต่แน่นอนว่า
ครับผม
เออ
ตอนนี้เราต้องเจออะไรกันนะเกิดขึ้นฮะ เราเจอกันแน่ๆคือภัยแล้ง
โอ้โฮ
อืม
บ้านแถวบ้านเธอแล้งยังมโน แล้งแล้วภาคเหนือภาคอีสานแล้งกันแล้ว
เอาแม่แล้วอย่างงี้เขาเล่นสงกรานต์20วันไม่แล้งกว่าเดิมใช้น้ำเยอะ
<laughs> มันก็ต้องให้ทำยังไงอ่ะก็คือน้ำมันก็อาจจะทุกวันนี้ถ้าสมมติวันหนึ่งเราใช้น้ำประปา
เออ
แล้วสมมติน้ำจืดมันน้อยลง
เออ
อืม
น้ำทะเลมันก็จะหนุนสูงขึ้น
ครับผม
อืม
เมื่อน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นปุ๊บน้ำที่เราใช้อาบใช้กินกันมันก็จะเค็มขึ้น
น้ำกร่อย
อืม
เข้าใจไหมมัน
มันจะกลายเป็นน้ำ
ครับผม
ก็จะกลายเป็นน้ำกร่อย
กร่อยอืม
ครับผม
ถามว่าแต่วันนี้โอเคเพราะว่าอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเงี้ย
อืม
สมมติวันหนึ่งมันน้ำน้อยลงปุ๊บน้ำทะเลมันก็จะหนุนขึ้น
อืม
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยพอน้ำกร่อยเยอะๆมันมาเยอะขึ้น ระบบนิเวศก็เสีย
มันก็พังหมดปลามันจะอยู่กันยังไง
อืม ค่ะ
เออ
ถูกต้องป่ะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ
ใช่
มันยังไม่ถึงกับครั้งมันยังไม่ถึงกับโอ้โหน้ำทะเลหนุนถึงขนาดนั้น
ใช่ ค่ะ
ครับผม
โดยสถานการณ์น้ำในประเทศไทยเมื่อวานนี้ปรากฏว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งประเทศเนี่ยทั่วประเทศเลยนะฮะ ปริมาณที่ใช้น้ำได้ตอนนี้ ร้อยละ49เองนะ
โอ
คือน้อย้มาก
ครับ
ค่ะ
โดยปริมาณน้ำจำนวนนี้น้อยกว่าช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้ว
อืม
จริง
ฮะ
ค่ะอืม
ๆนะฮะก็ฝากกันด้วยแล้วกัน วันนี้อาจารย์โอเล่มาใช่ไหม
อาจารย์โอเล่มาพี่ส้ม
ใช่
กับ
เช้ง
แล้วก็พี่ส้ม
คุณส้มเช้ง
ครับคุณแม่
เช้ง
นะฮะ
ลูกสาวมาด้วย
ทำไมทีมงานต้องวิ่งหนีสวัสดีฮะลูกสาว
สวัสดีครับ
สวัสดีนะค
คุณ
ลูกสาว
ะ
ส้มเช้งเนาะ
น้องหยกน้องหยก
พี่ส้มเช้งนี่ดูเด็กลงไปเยอะมากๆเลย
ใช่ เด็กมาก
เดี๋ยวช่วงหน้า วันนี้เดี๋ยวพวกเขาเนี่ยมูกันมาหลายที่เหมือนกัน
ครับ
บางทีมดดำเปิดไถๆไปใน TikTok ก็ยังเห็นรายการออนไลน์ของคุณอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าขึ้นมาคุยกันนะฮะ
ค่ะ
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี